คนที่เกิดวันจันทร์ห้ามเลื่อนผ่านนะคะ สัปดาห์นี้นะคะ เรื่องงานจะต้องมีความอดทนค่อนข้างสูง เรื่องเงินต้องมีสติในการใช้จ่ายเงินเพราะจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นนะคะ เรื่องสุขภาพอาจจะป่วยจากโรคที่ไม่รู้ตัวนะคะ เกิดขึ้นได้ ส่วนเรื่องความรักนะคะ อาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นได้ แนะนำว่าให้ดูคลิปแบบต้นจนจบนะคะ เพราะท้ายคลิปจะมีการวางแผนเพื่อเตรียมพร้อมมารับมือหากมีปัญหาเกิดขึ้นด้วยนะคะ ส่วนอันไหนดีให้น้อมรับไปด้วยนะคะ ดวงคนที่เกิดวันจันทร์นะคะ ประจำวันที่ 22 ถึง 28 กันยายน 2567 นะคะ ในเรื่องงานค่ะ ได้ไพ่3ใบนี้นะคะ ในเรื่องงานนะ คุณเป็นคนที่ค่อนข้างมีน้ำใจ มีความเสียสละ แล้วก็ชอบดูแลคนอื่น ชอบ take care คนอื่น แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้าง เคารพกฎระเบียบค่อนข้างสูงนะคะ คุณเป็นคนที่ เงินก็ซื้อไม่ได้นะคะเพราะว่าเป็นคนที่ชอบทำงานในสิ่งที่ตัวเองรักนะคะ แต่ก็ต้องมีความอดทนค่อนข้างมากนะคะ ช่วงนี้ระวังอาจจะมีปัญหาเรื่องงานเกิดขึ้น แต่ปัญหาที่เกิดขึ้นไม่มาก เพราะว่าคุณต้องเตรียมพร้อมรับมือไว้ก่อนล่วงหน้าเลยนะคะ การเงินนะคะ ได้ไพ่3ใบนี้ค่ะ ในเรื่องการเงินนะคะ คุณต้องตรวจสอบการใช้จ่ายเงินทำบัญชีรายรับรายจ่ายให้ดีๆ เพราะว่าการเงินยังไม่ดีขึ้น ในช่วงนี้นะคะ อาจจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้น หรืออาจจะมีสมาชิกเพิ่มขึ้นนะคะ ถ้ามีปัญหาเรื่องการเงินมีคนพร้อมที่จะช่วยเหลือนะคะ ใช้จ่ายอย่างมีสตินะคะ สุขภาพนะคะ ได้ไพ่3ใบนี้ค่ะ ในเรื่องสุขภาพนะคะ อาจจะมีปัญหาระบบโรคทางสายตานะคะ มีปัญหาเรื่องปวดข้อมือ หรืออาจจะมีโรคอะไรที่มันแฝงอยู่แล้วยังไม่แสดงอาการนะคะ ถ้ามีอะไรผิดปกติแนะนำให้พบแพทย์นะคะ ความรักนะคะ ได้ไพ่3ใบนี้นะคะ ในเรื่องความรักกำลังมีความสุข แต่ความสุขใกล้หมดแล้ว ความรักอาจจะต้องเสียสละในบางสิ่งบางอย่างออกไปนะคะ ความรักครั้งนี้จะเป็นความรักที่ค่อนข้างห่วงใยนะ มีความใส่ใจ อยากเห็นคุณมีความสุขนะคะ แต่ก็ไม่รู้นะว่าคู่ของคุณหรือตัวคุณเองที่เป็นคนค่อนข้างขี้หึงขี้หวงมากจนเกินไปนะคะ ทำให้คู่รักของคุณอึดอัดนะคะ แต่ก็แยกจากกันไม่ได้นะคะ แนะนำนะคะว่าให้ไปทำบุญนะคะ ถวายเทียนที่วัดนะคะ ถวายดอกกุหลาบให้พระค่ะ บริจาคเงินให้กับโรงพยาบาลนะคะ เพื่อเสริมดวงของคนที่เกิดวันจันทร์นะคะ ขอให้โชคดีสุขภาพแข็งแรงค่ะ